ล่าสุดครับต้องบอกว่าสถานการณ์ค่อนข้างตึงเครียดหนักหลังจากที่เขมรมีการยิงเช็คตำแหน่งฐานไทยที่ภูผี ก็ได้มีการเสริมอาวุธหนักเสริมกำลังพลมาเป็นคันรถบัส อีกทั้งติดตั้งแอนตี้โดรนเรียกได้ว่าต้องเฝ้าระวังอย่างหนักจริงๆครับตอนนี้ ซึ่งทางกองทัพไทยของเราก็ส่งสัญญาณเฝ้าระวังอย่างเต็มที่ทั้งเสริมหน่วยระดับหัวกะทิของรบพิเศษ เสริมกำลังไปที่หน้าแนว และมีการสั่งซื้ออาวุธอย่างเร่งด่วนโดยเฉพาะไข่ของ F-16 และ Gripen บอกได้เลยว่าทั้งพื้นที่ของกองทัพภาคที่ 2 และกองทัพภาคที่ 1 พร้อมรองงานอย่างเต็มที่
สถานการณ์ดูไม่ปกติจริง ๆ ค่ะ
ใช่ครับ เรามาเข้าเรื่องกันเลยครับ จากรายงานของศูนย์ปฏิบัติการกองทัพภาคที่ 2 เมื่อวันที่ 24 กันยายน ปี 2568 เขมรมีการเสริมกำลังอย่างต่อเนื่องที่น่าจับตาที่สุดคือ เขาไปแอบติดตั้งเครื่องแอนตี้โดรนหรือเครื่องต่อต้านโดรนมากถึง 3 จุดแถวแถวช่องกลาง ยังตรวจเจอสัญญาณโดรนบินว่อนอยู่อีก 2 ครั้ง ยังไม่พอแค่นั้นยังเจอรถบัสหน้าตาแปลกๆ ต้องสงสัยอีกหนึ่งคัน คาดกันว่าน่าจะแอบขนกำลังพลเข้ามาเพิ่มในพื้นที่ แถมฐานที่มั่นเดิมๆของเขาก็มีการปรับปรุงเสริมความแข็งแกร่งกันตลอดเวลา
ดูแล้วไม่ใช่การสับเปลี่ยนกำลังทหารตามปกติเลยนะคะ เหมือนจงใจจะเสริมทัพมากกว่า
ถูกต้องเลยครับ การกระทำทั้งหมดที่ว่ามาเนี่ยมันสะท้อนให้เห็นชัดๆเลยว่าเขมรเขาพยายามจะเพิ่มกำลังทางทหารของตัวเอง อาจจะนำไปสู่การปะทะยก2ได้ เพราะการเคลื่อนไหวช่วงนี้ผิดปกติมากครับจากช่วงที่ผ่านมาเขมรไม่เคยส่งกำลังพลมาเป็นรถบัส และเราไม่เคยมีข้อมูลว่าเขมรติดตั้งแอนตี้โดรนที่สำคัญมันมีภาพอาวุธเหมือนปืนใหญ่ที่เขมรเขานำมาติดตั้งไว้เรียบร้อยแล้วด้วย ตอนนี้ทหารของเราก็เลยต้องวางกำลังเฝ้าตัวตามจุดต่างๆ อย่างใกล้ชิดเพื่อจับตาดูทุกความเคลื่อนไหวแล้วก็เตรียมพร้อมเต็มที่ที่จะตอบโต้ได้ทันทีถ้ามีอะไรเกิดขึ้น ก็ขอให้พี่น้องประชาชนในพื้นที่คอยติดตามรายงานจากทางการอย่างใกล้ชิดนะครับ ล่าสุดก็ได้มีพี่น้องประชาชนบางส่วนอพยพออกไปบ้างแล้ว เพราะเขาก็กังวลหลังจากที่ได้ยินเสียงปืนในวันที่ 23 กันยาที่ผ่านมาที่ทางฝั่งเขมรยิงมาเช็คฐานไทย แล้วก็บอกว่าเป็นปืนลั่นโอ้โห
พูดไปได้นะคะ แล้ว RBC ก็ถูกเลื่อนออกไปอีกแล้ว เรื่องนี้เป็นยังไงคะ
การประชุมที่ว่าเนี่ยคือคณะกรรมการส่วนภูมิภาคไทยเขมรหรือ RBC เนี่ยซึ่งเป็นเวทีสำคัญที่เรากับเขาจะมานั่งคุยกันเพื่อแก้ปัญหาชายแดน แต่ล่าสุดเมื่อวันที่ 24 กันยายนที่ผ่านมาโฆษกกองทัพบกพลตรีวินไทยสุวารีก็ออกมายืนยันแล้วว่าการประชุมของฝั่งกองทัพภาคหนึ่งเนี่ยต้องเลื่อนออกไปก่อน ฝั่งเราให้เหตุผลว่าช่วงนี้กองทัพบกมีการปรับเปลี่ยนตำแหน่งใหญ่ๆหลายตำแหน่งโดยเฉพาะตำแหน่งแม่ทัพภาคซึ่งต้องรอให้การรับส่งหน้าที่เสร็จเรียบร้อยก่อนในวันที่ 1 ตุลาคมนี้
ค่ะ
เหตุผลจริงๆที่สำคัญก่อนนั้นก็คือฝ่ายเขมรเขาไม่ยอมทำตามข้อตกลงที่เราเคยคุยกันไว้เลย อย่างพื้นที่บ้านหนองจานบ้านหนองย่าแก้วที่ยังมีปัญหามวลชนเขมรเข้ามาวุ่นวายไม่เลิก แล้วพอมาดูฝั่งกองทัพภาคที่2ก็ยังคุยกันไม่รู้เรื่องเลยว่าจะเอาหัวข้ออะไรมาพูดกันดีแถมฝ่ายเขมรยังชอบให้ข่าวบิดเบือนความจริงตลอดเวลาทำให้การเจรจามากลายเป็นเศษกระดาษที่ไร้ค่าไปแล้วที่สำคัญคือเงื่อนไขหลักๆที่เรายื่นไปเขาก็ทำเป็นทองไม่รู้ร้อน ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการเก็บกู้ทุ่นตามแนวชายแดน เรื่องการปราบปรามแก๊งคอลเซ็นเตอร์ที่ใช้ประเทศเขาเป็นฐานมาหลอกคนไทย หรือเรื่องการถอนกำลังทหารกับอาวุธหนักออกจากพื้นที่เผชิญหน้า พอเขาไม่ให้ความร่วมมือแบบนี้ คุยไปก็เสียเวลาเปล่าครับ
เหตุการณ์ที่ช่องภูผีมันเป็นเหมือนตัวจุดชนวนเลยล่ะ ตอนนั้นฐานเขมรยิงปืนเล็กเข้ามาในฝั่งไทยเรา 3-5 นัด ซึ่งทางกองทัพเรามองว่ามันไม่ใช่เรื่องบังเอิญ แต่มันคือการจงใจยิงเพื่อทดสอบปฏิกิริยาของเรา ดูว่าเราจะตอบโต้ยังไง จะนิ่งเฉยหรือจะยิงสวนกลับไป ถ้ายิงสวนกลับไปเขมรก็จะรู้ฐานแห่งใหม่ของเราทันที
ค่ะ
หลังจากที่เราลงข่าวเขมรยิงฐานไทย ทางโฆษกกระทรวงกลาโหมของเขมรคนดีคนเดิมมาลีโสเจียตา ก็ออกมาแถลงข่าวบอกว่ากองกำลังของเขาไม่ได้ตั้งใจยิงเข้ามาในประเทศไทย เขาอ้างว่าไปเช็คข้อมูลจากกองทัพของเขาแล้ว ยืนยันว่าหน่วยทหารที่อยู่ตรงนั้นน่ะเกิดเหตุปืนลั่นโดยไม่ได้ตั้งใจ แล้วบอกว่าลั่นแค่2เอง ตอนบ่ายโมง20 นาทีกับตอนบ่าย2 16 นาที แล้วก็บอกว่าทีมสื่อสารของ2ประเทศได้คุยกันแล้วเพื่อแก้ปัญหา
ปืนลั่นล่ะคะ ลั่นสองรอบในเวลาใกล้ๆกันเนี่ย อย่างนี้เราบอกว่าไข่ F16 ของเราลั่นใส่บ้านเขาบ้างได้ไหมคะ
<laughs> อ้าวปืนลั่นทุกชั่วโมงเลยมาลี มันชัดเจนว่านี่ไม่ใช่แค่อุบัติเหตุ แต่มันคือความตั้งใจที่จะหาเรื่องเรา แต่แถทำเป็นเรื่องปืนลั่นไปซะอย่างนั้น
เอาละค่ะ แล้วฝั่งเราล่ะคะ กองทัพเราเตรียมพร้อมรับมือกับสถานการณ์แบบนี้ยังไงบ้าง
คือความพร้อมของเราบอกได้คำเดียวเราว่าพร้อมมาก โดยเฉพาะกองทัพภาคที่2นี่คือพร้อมรบสุดๆ เพราะเขามีประสบการณ์ตรงจากการปะทะครั้งก่อนๆและมีการฝึกซ้อมมาทุกวัน ทัพภาคที่2ก็ประกาศชัดเจนว่าพร้อมเคลื่อนกำลังเข้าที่หมายทันทีถ้ามีคำสั่ง และยิ่งตอนนี้มีหน่วยรบพิเศษทั้งอรินทราช 26 นเรศวร 261 คอมมานโด และสไนเปอร์ระดับหัวกะทิทั้งนั้น ลุยชายแดนไทยกัมพูชาเป็นที่เรียบร้อย บอกเลยว่าพื้นที่ของกองทัพภาคที่ 2 เขารอหวดเขมรตลอดอยู่แล้ว
อือหือ
ส่วนคำถามที่ว่าถ้าเขมรไปเปิดแนวรบแถวสระแก้วจะเป็นยังไง นักวิเคราะห์เขามองตรงกันเลยว่านั่นคือการฆ่าตัวตายชัดๆ เพราะอะไรนั่นแหละครับ เพราะพื้นที่ตรงนั้นมันคือปอยเปตซึ่งเป็นหัวใจทางเศรษฐกิจของเขมรเลยครับ เป็นแหล่งทำมาหากิน เป็นบ่อนคาสิโน เป็นด่านการค้าที่สำคัญที่สุดของเขา ถ้าเขาเรื่องก่อนเมื่อไหร่ ปอยเปตก็จะกลายเป็นเป้าหมายแรก ๆ ของเราทันที แล้วคนที่เจ็บหนักที่สุดก็คือเขมรแน่นั่นแหละครับ
ค่ะ
แค่ลองนึกภาพดู ถ้าเราต้องปิดด่านที่อรัญประเทศปอยเปตซึ่งเป็นด่านที่มีมูลค่าการค้าสูงสุดด่านหนึ่ง แค่ช่วง 6 เดือนแรกของปี 2568 มูลค่าการค้ารวมที่ด่านนี้สูงถึง 64,432 ล้านบาทเลย ถ้าต้องปิดไปสัก 3 เดือน ความเสียหายก็อาจจะอยู่ราวๆ 4-5 หมื่นล้านบาท ถ้าปิดสัก 6 เดือนก็อาจจะพุ่งไปถึง 90,000 หรือ 100,000 ล้านบาทเลยทีเดียว เศรษฐกิจเขาพังแน่นอนครับ ถึงฮุนเซนจะบอกว่าปิดด่านอีก100 ปีเขมรก็ไม่เป็นไร ตรงนี้ก็รอดูเลยครับ
แล้วที่เห็นผู้บัญชาการทหารสูงสุดพลเอกทรงวิทย์หนุนภักดี ท่านลงพื้นที่ไปด้วยตัวเองเลย อันนี้มีนัยยะอะไรเป็นพิเศษไหมคะ
มีแน่นอนครับ การที่ผู้บังคับบัญชาระดับสูงสุดของกองทัพลงพื้นที่เองในช่วงเวลาแบบนี้มันไม่ใช่เรื่องปกติ ท่านไม่ได้ไปแค่ให้กำลังใจทหารอย่างเดียว แต่ท่านพานายทหารระดับหัวหน้าหน่วยปฏิบัติการพิเศษไปด้วยเลย และพื้นที่ที่ท่านไปดูเป็นพิเศษก็คือเขตตาควายหรือปราสาทตาควายนั่นแหละ ซึ่ง พื้นที่ตรงนี้คือเป้าหมายอันดับหนึ่งที่กองทัพไทยต้องยึดคืนให้ได้ถ้ามีการปะทะกันรอบ2เกิดขึ้น การที่พาทุกคนไปดูพื้นที่รบจริงๆก็เพื่อให้เห็นสภาพภูมิประเทศของจริงจะได้วางแผนการเข้าโจมตีได้ถูกต้องแม่นยำที่สุด คือต้องบอกว่าทางกองทัพภาคที่2เขารอเล่นเขมรอย่างหนักมากตอนนี้
อือหือแล้วในส่วนของกองทัพอากาศล่ะคะ เตรียมการอะไรไว้บ้าง โดยเฉพาะการรับมือกับพวกที่ชอบไปแอบตามซอกหลืบคล้ายๆกับปราสาท
กองทัพอากาศเราเขาทำงานเชิงรุกมาตลอดครับมีการส่งทีมลงพื้นที่ไปสำรวจด้วยตาตัวเองเลยเพื่อไปวิเคราะห์ว่าไอ้ซอกหลืบหรือจุดอับสายตาข้างๆปราสาทที่พวกนั้นชอบใช้เป็นที่กำบังน่ะมันอยู่ตรงไหนกันแน่จะได้วางแผนจัดการกับพวกที่ยังหลบซ่อนอยู่ได้ถูกจุด ก่อนหน้านี้ก็เคยใช้โดรนบินสำรวจดูพื้นที่มาแล้วรอบหนึ่งคือเรารู้หมดแล้วล่ะครับว่าตรงไหนเป็นตรงไหน
แล้วเรื่องที่หลายคนสงสัยกันว่าทำไมครั้งที่แล้วเขมรถึงไม่ยอมใช้จรวดต่อสู้อากาศยาน KS-1C ที่ซื้อมาจากจีน หรืออาวุธหนักอื่นๆ มาสู้กับเราเลยล่ะคะ ทางกองทัพอากาศเขาวิเคราะห์ว่ายังไงบ้างคะ
เรื่องนี้มีการวิเคราะห์กันไว้หลายสาเหตุเลย 1 คือเขาอาจจะเก็บจรวด KS-1C เอาไว้เพื่อปกป้องสถานที่สุดท้าย นั่นก็คือบ้านของฮุนเซนในกรุงพนมเปญโดยเฉพาะไม่เอามายิงทิ้งยิงขว้างที่ชายแดน 2 คือเขากลัวว่าถ้ากล้ายิง KS-1C ใส่เครื่องบินเราเมื่อไหร่ เครื่องบิน F-16 ของเราก็จะสวนกลับไปถล่มบ้านหรือ safe house ของฮุนเซนทันทีเหมือนกัน เป็นการขู่กันซึ่งซึ่งหน้า และ 3 ซึ่งเป็นข้อสันนิษฐานที่น่าสนใจมาก คือเป็นไปแล้วว่าจรวด KS-1C ที่ซื้อมาจากจีนนะมันอาจจะใช้งานไม่ได้จริง ๆ อาจจะเสียขัดข้อง หรือที่ตลกกว่านั้นคือ ซื้อมาแล้วแต่ใช้ไม่เป็นไม่เคยยิงซ้อมเลย ซึ่งเรื่องนี้ก็มีมูล เพราะขนาดกองทัพไทยเราเองก็เคยมีประสบการณ์ ซื้อเจ้าระบบนี้มาแล้วใช้ไม่ได้เหมือนกัน
แล้วตอนที่เราปฏิบัติการทิ้งระเบิดครั้งก่อนๆ เครื่องบิน F-16 กับ Gripen ของเรานี้ต้องบินล้ำเข้าไปในเขตแดนเขาไหมคะ
นี่คือความเหนือชั้นของกองทัพอากาศไทยเลยครับ เราอาจจะเข้าใจว่าเครื่องบิน F-16 และ Gripen จะต้องบินไปโฉบในพื้นที่ชายแดนเขมรเพื่อหย่อนไข่ แต่ในความเป็นจริงแล้วทั้ง F-16 และ Gripen ปฏิบัติการอยู่แค่ในเขตแดนประเทศไทยเท่านั้นไม่ได้บินล้ำเข้าไปในเขตเขมรแม้แต่นิ้วเดียว ที่ทำแบบนั้นได้ก็เพราะว่าอาวุธที่เราใช้ไม่ว่าจะเป็นขีปนาวุธหรือระเบิดมันเป็นแบบนำวิถีทั้งหมด พูดง่ายๆคือนักบินเราสามารถปล่อยอาวุธจากฝั่งไทยได้เลย แล้วตัวอาวุธมันจะวิ่งเลื้อยไปหาเป้าหมายของมันเองอย่างแม่นยำการทำแบบนี้มันฉลาดมากเพราะ 1 มันเป็นการปฏิบัติตามกฎหมายสากลเราไม่ได้ลุกล้ำอธิปไตยของเขา และ 2 มันเป็นการป้องกันเครื่องบินรบราคาแพงกับชีวิตนักบินของเราด้วย ไม่ต้องเสี่ยงบินเข้าไปในดงป้องกันภัยทางอากาศของเขาเลย
สุดยอดเลยค่ะ แล้วหลังจากการปะทะครั้งที่แล้วที่เราใช้อาวุธไปเยอะมาก เรามีการจัดหามาทดแทนยังไงบ้างคะ ใช้งบประมาณไปเยอะไหมคะ
ใช้ไปเยอะมากครับ แล้วเราก็จัดหามาทดแทนเยอะกว่าเดิมอีก มีการจัดซื้อกระสุนเพิ่มเข้ามาหลายล้านนัดเลยบางล็อตนี่ 10 ล้านนัด 20 ล้านนัดก็มีเพื่อเอามาเติมคลังกระสุนที่ใช้ไปในช่วงที่ปะทะกัน 5 วันเต็มๆ ตอนนั้นเรายิงกันไปเป็นล้านล้านนัดเลยครับ ส่วนเรื่องงบประมาณเร่งด่วนที่ใช้ในการจัดซื้อล็อตแรกนี่อนุมัติงบกลางไปแล้วประมาณ 1,000 ล้านบาท เป็นงบสำหรับซื้อกระสุนปืนใหญ่ปืนครกและอื่นๆรวมถึงมีการซื้อจรวด GBU มาจากเกาหลีมาอีก 10 ลูกด้วย แล้วนี่ยังไม่หมดครับกำลังจะมีงบก้อนใหญ่อีกก้อนรออนุมัติจากรัฐบาลใหม่อยู่คืออีก 2,000 1,479 ล้านบาท แสดงให้เห็นว่าเราเอาจริง ไม่ปล่อยให้คลังอาวุธพร่องเด็ดขาด
การสู้รบที่
ผ่านมานี่มันส่งผลต่อแนวทางการซื้ออาวุธของกองทัพเราในอนาคตบ้างไหมคะ เหมือนเราจะเน้นไปที่อาวุธประเภทไหนเป็นพิเศษหรือเปล่าคะ
ส่งผลอย่างมากเลยครับ การรบ 5 วันที่ผ่านมามันเหมือนเป็นตัวชี้วัดเลยว่าสงครามยุคใหม่มันเป็นยังไงทำให้ตอนนี้กองทัพไทยให้ความสำคัญกับการทำสงครามโดรน UAV UAS และสงครามอิเล็กทรอนิกส์เป็นอันดับแรกเลยครับ เราเลยเน้นซื้อโดรนหลายประเภทมากโดยเฉพาะโดรนกามิกาเซ่หรือโดรนพลีชีพที่บินไปชนเป้าหมายแล้วระเบิดตัวเอง นอกจากนี้ยังมีแผนที่จะเอาระบบยิงเลเซอร์มาใช้ทำลายโดรนของข้าศึกด้วย คล้ายๆกับระบบ Iron Dome ของอิสราเอลเพื่อเอาไว้ดูแลพื้นที่ส่วนหลังของเราให้ปลอดภัย พื้นที่ส่วนหลังก็คือพื้นที่บ้านเรือนพลเมืองประชาชนของไทยเรานั่นเองครับ
พอพูดถึงเรื่องโดรนแล้วก็อยากรู้เลยค่ะว่ากองทัพอากาศกับกองทัพบกของเรา มีการปรับโครงสร้างเพื่อรับมือกับสงครามโดรนในอนาคตกันยังไงบ้างคะ
ปรับใหญ่เลยครับเริ่มจากกองทัพอากาศก่อน เดิมทีเขามีแผนจะปลดประจำการเครื่องบินรบรุ่นเก่าอย่าง F5 กับ Alpha Jet ที่บ้านบินอุบลกับอุดร แต่ตอนนี้เปลี่ยนแผนหมดแล้ว เขาจะเปลี่ยนพื้นที่ตรงนั้นให้กลายเป็นฝูงบินโดรนไปเลย เพื่อให้กองทัพอากาศเป็นหน่วยงานหลักในการดูแลเรื่องโดรนของประเทศ แถมยังได้มีการตั้งกองบิน 3 ที่วัฒนานคร จังหวัดสระแก้วด้วยว่าให้เป็นกองบินที่เชี่ยวชาญด้านอากาศยานโดยเฉพาะด้วย
ค่ะ
ส่วนกองทัพบกก็ไม่ยอมน้อยหน้า เขาได้ตั้งศูนย์ปฏิบัติการโดรนขึ้นมาโดยเฉพาะเลย แล้วก็มีการตั้งศูนย์นี้ที่กองทัพภาคที่ 2 ด้วย เพื่อให้พร้อมใช้งานในพื้นที่ได้ทันที เรียกได้ว่าตอนนี้ทุกเหล่าทัพของเราตื่นตัวกับภัยคุกคามแบบใหม่นี้อย่างเต็มที่ และพร้อมที่จะปรับตัวเพื่อปกป้องประเทศของเราอย่างสุดความสามารถ บอกได้คำเดียวตอนนี้รอเขมรเปิดมาอย่างเดียว แต่ว่าคิดว่ามีโอกาสสูงมากๆ ถ้าเราดูจากพฤติกรรมของฝั่งเขมรแล้ว เราไม่ได้ประมาทแม้แต่น้อย เรื่องเราจะเป็นยังไงต่อไปเราจะนำมาอัปเดตให้ฟังอย่างต่อเนื่อง กดไลค์และกดกระดิ่งช่องเราเพื่อไม่พลาดข่าวต่อไป เราส่งคนทางแล้วมินสวัสดีครับ